สวัสดีจ้า คุณผู้ชมเจ้าขา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดทุกท่าน ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ยอมาเสิร์ฟทีมงานลกกล้าถอนกล้า คือเก่า พี่น้องเอ้ย มา มา มากินนำกันเบิดสุขุสุคน ตำข้าวปุ้นเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ข้าวปุ้นกะบ่าวขวัญดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อมาก็เลยมาให้แม่น้องเดือนตำ น้องเดือนสบายดีป้าลุงลูกหล่า
มากินข้าวปุ้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออ แม่สิไปเอาให้ดอก
กับแม่ใหญ่บุญรอดพี่น้อง
พี่ลูก บ่สบายดีอยู่พี่ลูก สิมา
สบายดีป้าลุงงาม
สบายดีป้าลุง จับต้องน้องเดือนแม่นเด้อ
น้องเดือนค่ะจะกิน
เพิ่นว่าน้องเดือน ป๊าด น้องแคนนี่เก่งขึ้นหลายแล้วว่าซั่น
ลงอันน่ะ ปลาสร้างนี่แก้เสือ
เพิ่นว่าน้องแคนเก่งขึ้นหลายบ่
แม่น
มา มา น้องแคนกำลังเก่งขึ้น โอ้ย จะหน่อย
น้องจันพี่น้อง น้องจันนี่โลกาหรือว่ากินน้ำอันบำรุงร่างกาย
คอยแห้งแห้งก้นม่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ท้องเพท้องเพ่ง
บ่าวควรดอยเมียพี่น้อง
สิมีลูกหรือจังใด
สบายดีป้าลุง
บ่แม่น
ท้องเอ๊ะ ท้องเอ๊ะ เจ้าสิตามกล้องพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเป็นนำกินหลายดอก
พี่น้อง
ให้ว่ากัด
มาเด้อ หมู่จอมากินนำกัน
โอ้ย หยอกหลาน โอ้ย เพิ่นอยากมีลูกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องก็เริ่มห่างๆกันได้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยไปใกล้หลานเนี่ยนี่ โซ่อีพี่น้อง มันใส่คนท้องพี่น้องเอ้ย อันกินตำมื้อน่ะบ่าวขวัญเพิ่นตี
ยังลูกมันท้องมันสิไหวอยู่บ่
<laughs> มันสิไหวบ่กินนี่บ่ บ่าวขวัญเพิ่นไปถ่วงอัน สิกินตำมื้อน่ะแม่ค้าเจ้าปากแหว่งบ่จักใส่ มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะ บ่าวขวัญอย่าติเป็นไรเด้อ เมียเจ้ากำลังท้องกำลังไส้ จังได๋เพิ่นสิได้ลูกปากแหว่ง
พี่น้อง ตำมื้อน่ะ คนตำงามงาม
เอ้ย ลูกออกมาขอให้งามๆ เพราะว่า
แม่น
พี่น้อง น้องน้อยคือบ่ขึ้นมากินลูก
งามไผงามคือพ่อเด้อพี่น้อง
ผู้บ่าวนะเพิ่นบ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นอายกล้องเพิ่นว่า
บ่าวเปม
บ่าวเปม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายดี
ชื่อจริงเพิ่นน่ะเอิ้นเพิ่นบ่าวแม่นก็ได้
บ่าวแม่นเพิ่น
แม่นบ่าวแม่น
เพิ่นก็บ่ชินกับกล้องเนาะ บ้านเพิ่นก็บ่ทันมีหั้นนะพี่น้องเอ้ย กับบ้านเฮาก็คือว่าหั้นแหละ บ้านยูทูบเบอร์คือว่าหั้นแหละ บ้านนาโมงเนาะ
จะหน่อยก็ใกล้สิสิ้นแล้วแหละ
มาเฮ็ดหน้าน้ำมันน้ำเอื้อยหาก็เห็นสบายดีเถื่อเดียว
แน่พี่น้องจังหน่อยจังหน่อยรุ่นไปอีกจัก2-3มื้อไปจักว่า หาสะกอกแดดๆมาจากพี่น้อง ถ้าพี่กองจับก็สิมีแน่นะพี่น้องคัน
พี่น้องแม่ใหญ่บุญรอดเพิ่นจัดการให้เบิ่ง
สบายดีสิกินตำข้าวปุ้น
ขวัญเอาคำตาสวดดูขวัญ
เอากำลังใจน้ำลูกน้ำเต้านี่แหละให้แซ่บ
เอาคำตาสวดดูเสียวขึ้น
เว้าว่าคำตาสวดพี่น้องคิดเห็นแต่เจ๊สายแดกอย่างเดียว
<laughs> เอาสูตรแล้วดู
สุดยอดไปเลยแต่บ่าวควัน
เอาแบบอันสวดบ่วงอ้าปากกว้างๆหนะเสียวขึ้นหน้าปกนี่
ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยอม
เนื่องจากเควง
ใส่ใส่
ปลาสร้างก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าปลาสร้างตาโกน
อืม
เฮ็ดตาสวดบ่ได้
เอาคำใหญ่ๆดู
เออสิลองเบิ่ง
คำใหญ่
เอาสวดคือบ่กูคนเห็นโอ้ยแต่คำใหญ่บ่คำใหญ่เป็นลังจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะอยากคายออกทางเก่าซั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยก็พูดว่ามันแซ่บ
อืม
เห็นคำใหญ่จัน
เจ้ามาเป็นโอ้ยกูเกลียดพวกนี้เด้สวย
อะไรจ้าเดี๋ยวสิดังลูกกาบ่ได้
ลาเลย
อ่ะ
เอาให้ป้าแหลกเขามากินคำตาสวดบังดูจักบาท
เอามาไม่ใหญ่แลที่เท่า
ถ้าปุ้ยก็จากตำกระปุ่นคือประหยัดน้ำปลาเลยเนาะ
เค็มจางบ่
บ่มันน่ะบ่มีน้ำ
หักแซ่บๆลงโลด
อืม
อุ้ยไปตาเห็นแซ่บ
กิน
แกงขนมสิตก
อันนี้เนาะไม่ใหญ่แลพัดมาขับปุ้นแบบตำแบบนี้มักแท้ได้
ปาดยาเลยพี่น้องเอามาจับป้องให้ข่อยดู งัดเอง ยาไปเลยพี่น้องเอ้ยไม่ต้องเลยไปงัดเองบัดนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนว่าอยู่ทางใกล้หรืออยู่ทางไกลเนาะพี่น้อง
และเอาส่วนให้ซื่อๆนี่
แม่กินน้ำ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็มาโลก้าบ่าวควันเช่นเก่าเช่นเคยบรรยากาศพี่น้อง
มันไปเอาขี้ดินมาแต่ใส่อันนี้
น้ำเจ้าแล้ว
นี่
เฮ้ย
โลก้า บ่าวคันไซแล้วก็น้องแคนดี้น้องเดือนพี่น้องเมาก้า เก่งจังเลยพี่น้องเอ้ยขยัน
ลืมเฮ็ดอ้าปาก
น้องเดือนก็โลเก่งเก่งน้องแคนดี้ก็เก่งเก่ง มีแต่ผู้เก่งๆ
เฮ้ยปีนมาหาคำตาสวดแน่ เดี๋ยวสิอันรีวิวให้เบิ่งเลย รีวิวให้เบิ่ง
นี่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาด้านนี้บานนี้
โอ้ยพี่น้อง
สาวปุยนา สุดยอด อุ้ยเสียดายข้าวปุ้นพี่น้อง
แบ่งกันกินกับดิน
ได้เด้
แล้ว
เฮียเฮ้ย ทำตาสวดอยากไว้ไปได้เด้อเฮีย
มาเอามามา เด้นี่ถ้วยนี่นะ มานี่ถ้วยหน่อยนะแม่ในน้ำแข็งนะ อีร้อยกินมันน้ำส้ม
บ่าวขวัญก็มาเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ให้สาให้น้องเดือนพี่น้อง เมื่อนี้
ร้อยอันตั้งน้ำแข็งมาดูค่ะ
เดี๋ยวหลังจากสิ
ให้ ดามันกินได้อยู่นะ
ที่เป็นตากล้องให้แล้วบ่าวขวัญก็สิได้ลงโลกาพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ดำหน้ากันกะยังบ่ทันแล้วได้3ไห้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งมาสิเอา
มีแต่ไห้นิดหน่อย สาวปุยนา โอ้ย สุดยอด
ป้าสร้างกะลาพี่น้อง มันอิ่มแล้วบ่ไหว ป้าสร้างหาเสืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่พี่ พี่น้องเอ้ย เพิ่น โอ้ย เพิ่นว่า
ใจลูกหลาน
จักแหละ จักเพิ่นมานั่งให้กำลังใจหรือเพิ่นมานั่งอันนั้นแหละ
นั่นโลกา
คือนั่นโลกาแท้เพิ่นว่า
เว้าหยอกพ่อใหญ่จอยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พี่
แม่น เว้าหยอกพี่น้อง
อันสองเฒ่านี่มันเป็นทีมงานโลกาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเข้าใจผิด ทีมงานกินให้กำลังใจ
สบายดีเถื่อพี่น้อง
แม่ใหญ่บุญหลอดกับทีมงานเผาเทียง
หมูจ้ามาเด้อ
แม่ใหญ่แหลกับทีมงานหาเห็ด
หาก็มาต่อหาเห็ดมาพ่อกับพูด
มาก่อนลูก บ่ต้องเอาน้ำก็ได้ เอามีหยังมาก็ได้
สุดยอดค่ะ
เนื้อก็แซ่บเด้อ
เปรมเอ้ย มาแม่ละ
ป๊าด แซ่บได้บ่าวเปรม อันลุงเปรมเอ้ย จักลุงจักหยังพี่น้องเอ้ย ฮ้องลบหน้าลบหลังอยู่ลุงกะ ก็เฮาจะฮ้องเพิ่นลุงนี่ เพิ่นเป็นอ้ายของบ่าวบุญเพ็งพี่น้องเอ้ย อ้ายในนามหั้นแหละ บ่แม่นอ้ายตามอายุดอก
เอา สิไปลกกะนี่ เอา เอา เอา
แม่ใหญ่แหลกะค่ากิน
อยากหัวอีดาเด้ กัดขนมผัดน้ำตาลมาเยอะ มาเยอะ
หลานก็เอา กินก็อยากกินเพิ่นว่า ไปตาอีต้นน้องดา อันตอนนั้นเพิ่นกินขนมนะคะ ไปเบิ่งคลิปอันพ่อเฒ่าควันพี่น้อง
เก็บเกิบเขาให้เพิ่นเด้อ ยันเกิบมาจม
กัดขนมบ่ได้จังมาให้ โอ้ย แต่สงสาร
น้องเดือน
พากันกินพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ไปเบิ่งทางหน้าพี่น้อง ป๊าดโธ่ น้องเดือนเห็นยังลูก น้องเดือนคือเก่งแท้ลูก ป๊าด ป้งไว้ลูก ลกแล้วก็ป้งไว้ เออ แล้วก็ลกอีก ป๊าด ทางน่ะเตะกะผู้ น้องแคนดี้เตะกะ
ตัวเองน่ะลกกะก่อนหมู่ บ่ทันฮอดซาว ข้าวโพดหญ้า
ป๊าด กองกันไว้บัดนี้ลูก จนส่งเปียก เมื่อยบ่ลูก ว้า คือเก่งแท้วะ ว้า น้องดี น้องดี สบายดีป่ะลูก อีกใหม่เด้อลูกหล่า อุ้ย น้องน้อยก็ซอยเวียกพ่อแม่ได้เลย
สบายดีป่าลุง ตามน้องมวยเด้อ
ว้า สบายดีป่าลุง ตามน้องมวยแน่เด้อ เพิ่นว่า
ส่งน้องมวย
น้องเดือนกะหลกกล้าซ่อยแม่พี่น้องเอ้ย เก่งแล้ว เก่งแล้วลูกนี่ ซ่อยแม่ได้แล้ว หลกลูกหล่า อุ้ย คือมาขาดพวดพวดแท้วะ <laughs> หลกลูกหล่า หมายกล้าน้องน้อยบ่คือสะอยู่แบบนี้ลูก ย่านมันบ่หลายบ่ สะออก ป๊าด
บ่ถี่นะ ส่ำเฮาดำมื้อเช้า เฮาบ่ได้ดำถี่ เฮาดำธรรมดา
มื้อเช้านี่ ทีมงานหลกกล้าถอนกล้า
เขามีแต่ดำกัน
พี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาเลยเด้อ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กับสบายดี